รู้ไหมคะว่าทุก
I remember a young boy
ปีในเมืองไทยมีผู้สูงอายุกว่าห้า
who was so afraid of needles.
ร้อยคนล้มบาดเจ็บ เพราะขาอ่อนแรง
He was quite brave.
ผมคือแพทย์หญิงธัญ
The connection we build with our patients is truly special.
ชนกเกษมสุข มีประสบการณ์รักษาคนไข้ มากกว่ายี่สิบปี
It's about trust and understanding.
วันนี้อยากเล่าเรื่องของคุณลุงสมชายอายุ
Every journey has its challenges,
แปดสิบสอง ปีจากจังหวัดเชียงใหม่เมื่อหก
but it is in overcoming them that we truly discover our strength and resilience.
เดือนก่อนเดินไป สวนสาธารณะกับหลานยังไม่ไหว
I remember a young boy
แต่ตอน นี้เดินเล่นได้สามสิบ
who was so afraid of needles.
นาที ทุกวันโดยไม่ต้องพยุง
He was quite brave.
ลุงทำอะไรเหรอคะ สิ่งที่ผมจะบอกคุณวันนี้
The connection we build with our patients is truly special.
แหละค่ะ พอเราอายุ มากขึ้น ขาที่แข็งแรงไม่ใช่แค่เรื่องของ
It's about trust and understanding.
การเดินได้นะคะ แต่มันคือ เสรีภาพความมั่นใจ
Every journey has its challenges,
และ การใช้ชีวิตตามที่
but it is in overcoming them that we truly discover our strength and resilience.
เราต้องการ คนส่วนใหญ่รู้สึกว่า ขาไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ขึ้นบันได
I remember a young boy
ยืนนาน ห รือเดินเร็วๆกลายเป็นเรื่องยาก
who was so afraid of needles.
และทุกวันที่ผ่าน ไปขาก็จะยิ่งอ่อนแรงลงเรื่อยๆแต่ถ้า
He was quite brave. The connection we build with our patients
ผมบอกว่า มีวิธีแก้ ล่ะ
is truly special.
มีวิตามินสำคัญ
It's about trust and understanding.
หก ตัวที่จะช่วยให้ขาของคุณแข็งแรงได้ แม้อายุเก้าสิบสี่ปี
Every journey has its challenges, but it is in overcoming them
วิตามินดีเป็นตัวแรกที่สำคัญมากค่ะ
that we truly discover our strength and resilience.
มันช่วยให้กล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรง
I remember a young boy
ถ้าขาดจะรู้สึกขาอ่อนแรง
who was so afraid of needles.
ปวดเมื่อย ล้มง่าย แหล่งที่ดีที่สุด คือแสงแดด
He was quite brave.
ตอนเช้า สิบห้า ถึงยี่สิบนาที
The connection we build with our patients is truly special.
อาหารที่มี เยอะคือปลาแซลมอนปลา ทู ไข่
It's about trust and understanding.
แดงนมถั่วเหลือง ลองออกไป นั่งรับแดดหน้าบ้านตอนเช้าดูนะ
Every journey has its challenges,
คะ
but it is in overcoming them
วิตามินบี
that we truly discover our strength and resilience.
สิบสอง เป็น เชื้อเพลิงของกล้ามเนื้อเลยค่ะ ช่วยให้ระบบประสาททำงานดี
I remember a young boy
เลือดไปเลี้ยง ได้ดี
who was so afraid of needles.
คุณลุงประสิทธิ์อายุ เจ็ดสิบเก้าปีจากอยุธยา
He was quite brave.
บอกว่าหลังเพิ่ม บีสิบ
The connection we build with our patients is truly special.
สองเดินได้คล่องขึ้น เยอะ ขาไม่สั่น ไม่ช้าอีกต่อไป
It's about trust and understanding.
หาได้จากเนื้อปลา ไข่ นมสำหรับคนทานเจแนะนำ
Every journey has its challenges, but it is in overcoming them
Nutritional Yeast ค่ะ
that we truly discover our strength and resilience.
วิตามินซี คนส่วนใหญ่รู้จักแค่ป้องกันหวัด
I remember a young boy
แต่จริง ๆมันช่วยข้อต่อให้อ่อนตัว
who was so afraid of needles.
ลดอักเสบสร้างคอลลาเจนที่ทำให้เอ็นและข้อแข็งแรง
He was quite brave.
คุณป้าวิไล
The connection we build with our patients is truly special.
อายุเจ็ดสิบสี่ ปี บอกว่าแค่เดือนเดียวของกินวิตามิน ซีตื่นมาไม่ปวดหลังเดินไปวัดได้เลย
It's about trust and understanding.
หาง่ายมากค่ะ
Every journey has its challenges, but it is in overcoming them
มะนาว ฝรั่งมะละกอ
that we truly discover our strength and resilience.
พริกหวานส้ม วิตามินเค สอง
I remember a young boy
ตัวนี้พาแคลเซียมไปเข้ากระดูกทำให้กระดูกแข็งแรงไม่โก่งหลังไม่งอแหล่งที่ดีคือปลาหมึก
who was so afraid of needles. He was quite brave.
กุ้ง ใบบัวบกน้ำมัน
The connection we build with our patients is truly special.
งาเต้าหู้ เต้างอกทานพร้อมกับแคลเซียม จะได้ผลดีมาก
It's about trust and understanding.
ค่ะ แมกนีเซียม ช่วยลด อาการเป็นตะคริว
Every journey has its challenges,
ปวดกล้ามเนื้อ
but it is in overcoming them
ลดอาการอ่อนเพลีย
that we truly discover our strength and resilience.
ทำให้นอนหลับดีด้วยนะ คะ หาได้จากถั่วเขียวถั่วดำผักขม
I remember a young boy who was so afraid of needles.
กล้วยงา ถั่วฝักยาว ทานเป็นประจำ แค่วันละนิดจะ รู้สึกขาเบาขึ้นเลย
He was quite brave.
วิตามินอี
The Connection we build with our patients is truly special.
ช่วยให้เลือด ไหลเวียนดี ขึ้น ออกซิเจนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้เต็มที่
It's about trust and understanding.
ขาจะไม่บวมไม่หนัก เดินนานก็ ไม่เมื่อย
Every journey has its challenges,
หาได้จากถั่วลิสงทานตะวัน
but it is in overcoming them
อัลมอนด์น้ำมันงา
that we truly discover our strength and resilience.
น้ำมันจมูก ข้าว ผักโขม
I remember a young boy
สำหรับทุกท่านที่ฟังอยู่ อย่ากังวลว่าต้องทานครบทั้ง
who was so afraid of needles.
หก ตัวพร้อมกันนะ คะ
He was quite brave.
เริ่มจากตัวที่คุณขาดมากที่สุด ผมแนะนำให้เริ่มจากวิตามินดีกับ
The connection we build with our patients is truly special.
แมกนีเซียมก่อน ออกไปนั่งแดด เช้ากินถั่ว
It's about trust and understanding.
เขียวถั่วดำ แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ ค่อยๆเพิ่มอีก
Every journey has its challenges,
สี่ตัวทีละน้อยภายใน
but it is in overcoming them that we truly discover our strength and resilience.
เจ็ด วันคุณจะ รู้สึกถึงความแตกต่างเลย
I remember a young boy
ผมขอ ท้าทายคุณลุงคุณป้าทุก ท่าน
who was so afraid of needles.
ลองเลือก วิตามินสักตัวทานสม่ำเสมอ เจ็ด
He was quite brave.
วัน แล้วมาบอกผมในคอมเมนต์ว่ารู้สึกอย่างไร
The connection we build with our patients is truly special.
ขาของ คุณคือเสรีภาพของคุณ วันนี้ เริ่มดูแลมันกัน
It's about trust and understanding.
นะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์
I remember a young boy
กดติดตามและแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะสุขภาพดีกันทุกคนเลย
who was so afraid of needles.
สวัสดีค่ะ
He was quite brave.